อะไรนะ นี่เธอจะลอกการบ้านฉันอีกแล้วงั้นเหรอเนี่ย ให้ตายสิ เธอนี่มันใช้ไม่ได้ซะเลย เฮ้ย อย่ามองฉันอย่างนั้นน่ะ หุบปากแล้วก็กินข้าวกล่องเถอะน่ะให้ตายสิ อ๋อมาได้เวลาพอดีเลยนะ มาช่วยฉันตกแต่งเค้กชิ้นนี้หน่อยได้ไหม เธอนี่มันน่ารักที่สุดเลย จริงๆนะ ฉันพูดออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจฉันเลย พูดกันตรงๆเลยแล้วกันนะ ไม่มีใครเล่นบทนี้ได้ดีเท่าฉันหรอกนะ ฉันจะขึ้นร่วมเวทีกับคนที่เก่งที่สุดเท่านั้นน่ะ เธอก็ต้องพยายามให้มากขึ้นนะที่รัก เธอสนใจจะดูการบูชายัญของเรา จริงๆงั้นเหรอ เธอเอาความรู้สึกนี้เข้ามาใส่ในตัวฉันได้ยังไง เธอไล่คาถาใส่ฉันใช่ไหม เอาละทุกคนลุกขึ้นมาได้แล้ว เสียเวลาเปล่านะรีบเริ่มกันได้เลย เธอก็รู้ ฉันจะแลกชีวิตให้เธอ ถ้าเกิดมันไปถึงจุดนั้นแล้วก็ ขอโทษนะเธอไม่เป็นอะไรแน่เหรอ หน้าตาเธอนี่แดงแป๊ดเลย โถไม่ ฉันทำมันอีกแล้ว ทำไมพวกเราถึงมาอยู่ท่าแบบนี้ได้กันล่ะ ฉันเป็นครูที่จะมาสอนแทนในวันนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะตั้งใจดูกันให้ดีๆแล้ว ถ้าเธอตอบคำถามถูกแล้วล่ะก็จะมีรางวัลให้นะจ๊ะ ถ้ามีอะไรอยากพูดก็พูดมา แต่มาพูดต่อหน้าฉันนี่ จะไม่มีใครรู้เรื่องนี้เข้าใจไหม เรื่องนี้จะจบอยู่ที่เราสองคน เข้าใจนะ
โรงเรียนนี้มันสุดยอดมากเลย ผมดีใจจริงๆที่ได้มาโรงเรียนนี้ ผมสัญญาว่าจะทำให้คุณภูมิใจให้ได้เลย โอเคนะ ขอบคุณที่เชื่อในตัวผม
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียน ผมสัญญาเลยว่าจะทำให้โรงเรียนนี้พัฒนามากยิ่งขึ้นกว่านี้ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลย แต่ว่าสำหรับเธอแล้ว ฉันยอมทำลายทุกกฎ เธอคงไม่ลืมไปหรอกนะว่าวันนี้คือวันอะไรใช่ไหม <laughs>